บุญน่ะ มองไม่เห็นก็จริงแต่บุญน่ะมันจะขัดเกลาสมองเราแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยทุกคน บุญเนี่ยมาในแบบเทพเทวดาชอบคนทำบุญเนาะครูจะบอกนะ การสะสมบุญทุกคนบุญเล็กบุญน้อยสะสมไปสะสมวันละนิดวันละหน่อยวันละน้อยบุญเกิดจากทุกกริยาการบุญเกิดจากทุกอย่างเลยทุกคน คุยกับพ่อแม่ก็เป็นบุญคุยดีๆก็เป็นบุญคุยกับลูกเพราะๆก็เป็นบุญยิ้มก็เป็นบุญ อะไรที่จิตเราสุขเป็นบุญหมดจำไว้นะคะ อะไรที่จิตเราสุขเป็นบุญหมดสะสมไว้ค่ะการที่เราทำบุญสะสมบุญเยอะๆแม้เพียงเล็กน้อยเฮ้ยสะสมไปเพราะเวลามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนมันผ่านง่ายมาก มันจะเกิดสติปัญญามันจะมีคนมาช่วยมีคนมาออกความคิดเห็นอยากให้ทุกคนนะคะ สะสมบุญแล้วไม่ว่าอะไรอะไรจะผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะเล็กหรือใหญ่หรือน้อยหรือปานกลางทุกคนคะผ่านได้ เขาจะส่งสติปัญญามาให้เหมือนครูค่ะรับบุญไปนะคะไม่ว่าบุญใดๆก็ตามนะคะที่คุณชนิตาแดงวิชัยนะคะได้กระทำไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันในทุกภพทุกชาตินะคะขอเบิกบุญด้วยอานิสงส์แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยด้วยอานิสงส์แห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างไว้นะคะขอเบิกบุญทั้งหมดในทุกภพทุกชาติส่งให้แก่ผู้มีชีวิตอยู่นะคะก็คือทุกๆท่านที่ได้ฟังข้าพเจ้าทั้งฟังตอนนี้และฟังย้อนหลังนะคะขอส่งบุญนี้ให้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสำเร็จสำเร็จรวยรวยเฮงเฮงปังปังสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนให้ตลอดปลอดภัยทุกท่านเทอญ สาธุ